สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับทรีกิจนะครับนะ วันนี้เนี่ยนะครับเราอยู่กันใน map นะครับที่มีชื่อแว่ว่าอีกแล้วนะมุกเดิมๆอีกแล้วแว่ว่าเนี่ยว่าอะไรกูจะเลิกวะนะครับนะเดี๋ยวผมจะไม่เล่นแล้วมั้งนะครับแว่ว่าเนี่ยมันไร้สาระนะครับก็วันนี้นะครับเราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Two Player Obby นะครับซึ่งมันน่าสนใจนะครับคือผมไม่เคยเห็น Obby เล่น 2 คนเลยนะครับ Two Player นะครับนะก็ดูรูปแล้วนี่ Squid Game ป่าวะ ก็เกมนี้นะครับ ก็เหมือนจะมีอัปเดตนะ Welcome นะ Two Player นะครับ Obby เนี่ยก็อัปเดตอะไรวันไหนก็เชิญมาอ่านกันนะครับนะ เครดิตอะไรก็โว้เครดิตด้วยนะครับนะ ก็ลองมาดูกันแล้วกันนะครับนะเออช่างมันเถอะ แต่เราไม่เสียเวลานะครับ กดเข้าเล่นเกมไปเลย โอ้อันนี้คือหน้าเข้าเกมนะครับนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้อยู่นะ ช่างมันเถอะ อันนี้คืออะไรวะ map 1 map 2 map 3เราควรจะเลือก map แรกก่อนไหม normal ใช่ไหมฮอลโลวีนคริสต์มาสนะครับ normal ปานกลางนะครับ เล่น normal ก่อน แล้วเสียงเกมแป๊บหนึ่งมันทรหดมาก โบปิดเพลงมีไหม ถ้าไม่มี ปิดแล้วนะ อันนี้เป็นการชวนเพื่อนมาเล่นนะครับ ก็จะได้ใช่ไหมวะ อันนี้เป็นการ donate นะครับอ๋อ map เดียวผม donate ให้เอาไปก่อนละ5 Robux นะครับ น้ำใจนะครับนะแต่ว่าเป็นปีใหม่แล้วกันนะครับ5 Robux นี่มันพอกินมาวะ ตอนนี้คืออะไรชวนเพื่อนเล่นนะครับ อะไรประมาณนี้เนาะแต่ผมจะ ปิดก่อนนะครับ ไม่ไหวนะครับ หูกูจะแตกนะครับ แล้วนี่ผมต้องไปไหนเอ่ยอันนี้คือ set spa แล้วนี่คืออะไรมาริโอ
Hello.
มาริโออันนี้คือตัวอะไรวะผมจำไม่ได้แล้วมันชื่ออะไรอ่ะ อ๋อต้องเข้ากลุ่มเหรออ๋อต้องมีอันนี้ใช่ไหมถึงจะได้ใช่ไหมอ๋อโอเคโอเคมีโดมินัสด้วยนะครับ อันนี้คืออะไรโอ้โหหวัดดีหวัดดีนะครับเออกูเป็นมาริโอแล้วไอเวน โอเคแล้วผมต้องไปไหนอันนี้คือ shop นะครับซึ่งมันเสียตังค์ไหมถ้าผมกด โอ้ยแต่มันมี Robux ด้วยอย่าบอกนะเสียนี่คือโอ้4 5 6 Squid Game คือกูกดอะไรไม่ได้แล้วนะครับช่างมันเถอะครับแต่ผมอยากเล่นแล้ว อันนี้คืออะไรเขียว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 นี่คืออะไรเอ่ยแปะ คืออะไรวะแล้วมันเล่นสองคนยังไงอะท่านผู้ชม ผมงงแล้วอันนี้คืออะไรอะใครเข้าใจอะลืมบอกผมด้วยนะครับถ้าใครเคยเล่นอะ มันต้องเล่นสองคนเหรอหรือไงวะ แต่มันก็เล่นคนเดียวได้นะเว้ย โอ้ย วู้ แผ่นมีการหายด้วย โอ้โห Obby เฮ้ยไม่เอาอยากเป็นมาริโอกูจะเป็นมาริโอกูเป็นสีเขียวแล้วกันนะครับ อันนี้อ๋อถ้าผมเป็นสีเขียวผมต้องไปสีเขียวไหมใช่ปะวะ ผมต้องโดนนี่ไหมใช่ไหม ต้องไปพร้อมกันวะ ไม่หรือมันต้องไปพร้อมกันนะท่านผู้ชม ถ้าสีเขียวหายมันต้องเล่นสองคนเว้ย เนี่ยมันต้องช่วยกันเว้ย เนี่ยต้องให้เขาเหยียบนะครับผู้ชมคือผมต้องให้เขาเหยียบเว้ยเฮ้ยเหยียบให้ผมหน่อยนะขอละ นายเราขอละ นาย เราขอละไอ้เดี๋ยวช่วยเขาได้นะครับผมเป็นคนดีสักวันก็ได้อะ เราจะช่วยนายไป กูช่วยมึงแล้วอะ ไปดิเนี่ยบอกกูทำให้มึงไม่ไปไอเวเลย เอาเร็วๆ โหการเล่นสองคนนะครับกับคนแปลกหน้าเอาโก ไป เร็ว โอเคโหทำไมมึงกระโดดแหลกๆมานี่ แล้วของผมล่ะแล้วกูจะไปไงอ่ะโอ้โหแม่งล่องหนอยู่เลย ไปไงอ่ะทีนี้ โว้ โว้อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองความสามัคคีนะความสามัคคีโอ้ my god ตอนนี้คืออะไร ผมต้องผม save อันนี้คือ save ใช่ไหมผมต้องกระโดดมาตรงนี้ใช่ไหมปึ๊บอันนี้คืออะไร อ๋อเหมือนเป็นการให้เขาใช่ไหม เอาไอ้เหี้ยมึงโอ้ไม่ได้ คือโอเคมึงให้กูไปอันยากไอเวน ไออย่าพึ่งดีไอ้มันกระโดดไม่ได้เฮ้ย โอ้ยไอ้โง่ เฮ้ยมึงก็ชนไอ้ดิพี่ คนเดียวก็ได้ตรงเนี้ยกูไม่งอ นี่ กูไม่งอกูบอกไว้ก่อน นี่แล้วมึงก็ไปอันนู้นนะทำให้เร็วเนี่ยเฮ้ยฮัลโหลวัยรุ่นวัยรุ่นดีนะ เฮ้ยเอาอันนี้นี่ทำให้แล้วทำให้แล้วทำให้แล้วไปเถอะนะกูขอละ พี่ ขอโทษขอโทษกูผิดเองขอโทษขอโทษขอโทษ โหนี่มันต้องเล่นกันสองคนจริงนะครับนะแล้วคือมันโหยคนที่มันอยู่คนเดียวคนนี้นี่คือจบนะผมว่าเลยนี่ทำไปแล้วทำไปแล้วโดดมาโดดมาโอ้โถเอ้ยโดด obby มีโดดตกอีกเอเวนเราต้องรอกาจังหวะนะครับให้เขามาถึงนี่ก่อนนะเดี๋ยวผมก็จะกดไป
A few moments later.
ปีนี้กูจะผ่านไหมกูจะรอดูอย่างนี้แหละนะ สู้ๆนะครับสู้ๆเอาหน่อยเพื่อน Let's go ทำไมเราไป โอ้ จะร้องไห้อ่ะ มาริโอ ผมได้ทำการเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์นะครับคือตะกี้เนี่ยผมไม่ไหวจริงนะครับนะอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับนะคือตอนนี้เนี่ยผมเจอแล้วนะครับคนโอ้ดาดหนึ่งนะครับเรากดเลยแล้วกันนะครับนะเรามาเช็คนี่ไงเราเจอแล้วเราใช้เป็นตัวโอ้โห เข้ามากับเพื่อนเฮ้ยแต่เราก็ไปด้วยได้นะเฮ้ยไปด้วยไปด้วยไปด้วยพีดพีดพีด ไปด้วยไปด้วยเกาะเกาะนะครับเกาะไปด้วยนะครับไปด้วยกูเล่นคนเดียวโอ้ไปด้วยไปด้วย เอาไป เอาละเพื่อนมึงอะ มึงจะทิ้งเพื่อนไปไม่ได้ โอเคอันนี้ไปไหนต่อนะครับเดี๋ยวผมไปด้านซ้ายแล้วกันนะไปเขาไปด้านขวานะ โอเคแล้วก็ไปนะครับไปคนผู้หญิงคนนี้โอเค ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โอเคแล้วก็ไปต่อนะครับคือถ้าผมไปกดให้มันล่ะ <laughs> มันจะมองหน้าผมอยู่ด้วย <laughs> มันจะหันมามองเว้ย โอเคโอเคคุณผู้หญิงไปครับคุณผู้หญิง นะผมไม่แกล้งเขาแล้ว โอเคนะครับโอเคเรานี้คือไปไหนต่อ save อันนี้ คือผมต้องไปก่อนใช่ไหม ผมเหยียบเขาไปได้โอเคผมเหยียบเขาเหยียบ โอเคทีมเวิร์กโอเค โอ้โหทีมเวิร์ก ผมไปก่อนเลยนะครับด้านอุ้ยไอ้ โอ้โหล่องหนนะ เอาใหม่เอาใหม่ sorry sorry ไม่เคยเล่น ผมต้องไปใช่ไหมเขาต้องไปก่อนเว้ยอุ้ยเฮีย เขินเลยอะขอโทษเขินเลยอย่างนี้ไม่ไหวขอโทษขอโทษขอโทษ sorry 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 โอเค โอเคไป โอเคอุ้ยถ้าผมโดดตกนี้ผม รู้สึกผิดเลยนะครับนะเกมนี้มันต้องความร่วมมือนะครับนะ ก็คือถ้าผมทำเขาแบบ ไม่ผ่านนะครับเขาต้องมาเริ่มใหม่กับเรานะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่น่ากลัวนะครับนะ คุณอาจจะโดนเพื่อนด่าได้ครับว่าไอ้โง่เอ้ยกูทำมาตั้งนานมึงมาตายนะครับนั่นระวังไว้นะครับอุ้ยเสียวเสียว มาเร็วมาเร็วมาเร็วเหยียบให้อยู่เหยียบให้อยู่ โอ้มันกระโดดก็ได้นี่ไหวเวยเนี่ยกูได้จะกระโดดง่ายกว่านี้ เฮ้ยผมไปทางนี้ดีกว่าว่ะผมอยากไปทางเนี้ยขอไปได้ไหมอ่ะกูยังไม่ให้เขาก็ได้อ่ะ เขาอยากหวาดเสียวอ่ะขอไปเนี่ย <laughs> เขาอยากไปอะครับโอ้ย ไอเวนเอ้ยมัวแต่เถียงนะเขาอยากไปกูตกเลย นี่เราก็แค่เดินให้เขานะครับโอเคแล้วก็เดินอุ้ยเดินให้เขาไปเลยนี่นี่ นี่เขาต้องตามความไวเราให้ทันเว้ย นี่โอ้โหคืออันนี้ง่ายมากแค่เดินตรงอย่างเดียวนะครับกำแพงปริศนาเอาออกเรียบร้อยจบแล้ว อันนี้คือตอนนี้ผมอยู่ไหนแล้วนี่อะไรอะ map 7แล้วเหรอโว้วผมอยู่ map 7แล้วทำไมอะ ต้องต่อตัวกันเหรอหรือยังไง นี่เหรอโอเคโว้ teamwork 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 โอ้โว้โว้โว้ โว้ไม่มีใคร มึงก็เหยียบให้กูสิพี่เอ้ยเอ้ยกูต้องไปกูต้องไป เหยียบให้หน่อยเดี๋ยวเราพานายเราเดี๋ยวเราพาเธอต้องมาตรงนี้เว้ย นี่แล้วก็เหยียบ อย่างนึงอย่างนึง โอเค โอ้ teamwork teamwork นะครับคนนี้คุณผู้หญิงขึ้นมาเร็ว ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว โอ้โหก็ขึ้นบันไดมึงยังขึ้นไม่ได้อีกเอเวนเอ้ยขึ้นมาเนี่ยกูเหยียบไปแล้วเนี่ยพอกูเหยียบได้มึงโอ้ โอ้เขามาเองนะผู้ชมเขาไม่เคลียร์เอง <laughs> ขอโทษขอโทษขอโทษ sorry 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 มันโง่เองนะแล้วขอโทษนะโอ้โหถ้าเขามาดูคลิปเราหรือเขาเป็นคนไทยเขาอาจจะด่าไอ้โง่นะครับ กูต้องพยายามเหยียบนี้ให้แล้วกันนะเนี่ยเหยียบได้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะผมอย่างนี้ผมเหยียบได้เว้ยเห็นปะ ผมเหยียบได้ เอาเขาชมกูดีเขาชมกูดีนี่ผมเหยียบได้แล้วขึ้นมา ขึ้นมาเหอะกูขอละกูขอละ ขึ้นมาเหอะขึ้นมาเหอะกูขอละกูขอละขึ้นมาเหอะนะหน้ากูขอละเนี่ยพอมันนานๆมึงเสือกไม่ขึ้นนะไอเวน ขึ้นมา กูฉุนแล้วนะเนี่ย มึงไม่ขึ้นอ่ะมึงเรื่องมากไง เนี่ยเห็นปะ เนี่ย มึงไอเวนขึ้นมาเนี่ยเฮ้ยฮัลโหลคุณผู้หญิงคุณจะต่อยกับผมสักยกไหมอ่ะเนี่ย ไอเวนเอ้ยตอนเนี่ย ตอนกูทำได้มึงเสือกไม่ขึ้น พอกูทำไม่ได้นี่มึงขึ้นมาจ้าเนี่ย โฟกัสดิพี่ ขึ้นมา กูจะทำได้เวน ขึ้นมาเนี่ยคุณผู้หญิงโอ้เขาออกไปเลยโอ้พระเจ้า โอเคนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมต้องขอเพียงไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็โดนหักหลังโดนทิ้งนะครับกันไปนะครับนะ เศร้าอ่ะนะปีใหม่แล้วกูก็โดนทิ้งนะครับนะก็ถ้าใครชอบคลิปเนี่ยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับนะก็ map ต่างๆที่ผมไม่เล่นก็ต้องขอโทษนะครับเพราะว่ามันอาจถ้ามีเวลาอาจจะเอาเพื่อนมาเล่นนะครับเพื่อนมันจะได้ง่ายกว่านี้นะครับนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับก็ไว้เจอใหม่คลิปต่อไปนะสำหรับนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาเชิญใหม่ครับ See you again later บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ.